รองเท้ากัดจนเจ็บเท้าไปหมดแล้ว แล้วไอ้รองเท้ากัดเนี่ยมันพูดว่ายังไง ใช่ the shoes bite my feet หรือเปล่านะ หรือว่าไม่ใช่ ไปฟังในวันละคำกับ Champ EngRish กันเลยค่ะ คำว่า bite เนี่ยแปลว่ากัดค่ะ แต่ว่าถ้ารองเท้ากัดเท้าเราเนี่ย เราจะไม่ใช้คำศัพท์ว่า bite คำนี้นะคะ แต่ว่าเราจะสามารถพูดได้หลากหลายประโยคมากเลย และประโยคเหล่านั้นก็คือ My shoes are too tight คำว่า tight คำนี้นะคะ แปลว่าคับค่ะ ในรูปประโยคนี้นะคะ too tight แปลว่าคับมากๆ คับเกินไปค่ะ ซึ่งเมื่อรวมประโยคนี้นะคะ ก็คือรองเท้าคู่นี้มันคับมากๆเลย แล้วเมื่อเราใส่รองเท้าที่คับมากๆนะคะ มันก็จะทำให้รองเท้ากัดเท้าเรานั่นเองค่ะ และความหมายในประโยคนี้ก็สามารถสื่อได้ว่ารองเท้าเนี่ยมันกัดเท้าเราค่ะ These shoes hurt my feet รองเท้าเหล่านี้มันทำให้เท้าฉันเจ็บ แน่นอนค่ะทำให้เท้าฉันเจ็บเนี่ยก็คือมันกัดเท้าฉันซึ่งทำให้เท้าฉันเจ็บ ใช้คำว่า hurt ซึ่งสะกดด้วย H U R T แปลว่าทำให้เจ็บนั่นเองค่ะ This pair of shoes pinch my feet รองเท้าคู่นี้เนี่ยรัดเท้าฉันแน่นจนทำให้เท้าฉันเจ็บค่ะคำว่า pinch ในประโยคนี้นะคะสะกดด้วย P I N C H ออกเสียงว่า pinch คำนี้นะคะจะแปลว่าหยิกก็ได้ หรือจะแปลว่ารัดแน่นเกินไปก็ได้ค่ะ ในประโยคนี้ก็คือรัดแน่นจนเกินไปนะคะ ก็หมายความว่ารองเท้าคู่นี้มันรัดเท้าฉันแน่นจนเกินไปทำให้ฉันเจ็บเท้า ซึ่งก็คือมันกัดเท้าฉันนั่นแหละค่ะ สรุปนะคะคำว่ารองเท้ากัดเนี่ยไม่ได้พูดว่า the shoe bite my feet แน่นอนเลยนะคะ แต่จะใช้ประโยคต่างๆ ที่แคทได้นำมาแชร์ในวันนี้ค่ะ ใครชอบประโยคไหน ถนัดพูดประโยคไหน ประโยคไหนเข้าปากเราก็นำไปใช้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น hurt pinch หรือว่า too tight ก็ได้ค่ะ ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า ถ้าชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Champ EngRish เรียนง่าย พูดได้จริง ในหนึ่งเดือน